I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่เทียบผลงานแข้งลิเวอร์พูลชุดแชมป์ เก้าสิบ กับยุคปัจจุบัน เป็นที่แน่นอนแล้วนะครับว่าลิเวอร์พูลสามารถถลิงบัลลังก์แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ไปครอบครองได้สำเร็จ ซึ่งนับเป็นครั้งแรกในรอบ สามสิบ ปี ที่พวกเขาได้สัมผัสถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ อีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ออกไปแพ้สิงโตเนื้อครามเชลซี สองหนึ่ง ที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์เกมลีกเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา วันนี้เราจะพาไปเปรียบเทียบผลงานของแข้ง สิบเอ็ด ตัวจริงของหงส์แดงลิเวอร์พูลในชุดคว้าแชมป์ลีกครั้งล่าสุด สมัยที่ยังคงเป็นดิวิชั่นหนึ่งเดิมในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ของกุนซือเคนนี่ ดัลกลิชกับอีก สิบเอ็ด ตัวจริงในฤดูกาลนี้ภายใต้การนำทัพของกุนซือเจเก้นคล็อปจะเป็นอย่างไรกันบ้างไปติดตามกันเลยนะครับ เราเริ่มต้นที่ตำแหน่งผู้รักษาประตูบูสกาเบล่า สามสิบแปด นัด เก็บ สิบสอง คลีนชีต นายทวารชาวแอฟริกาใต้ก็เป็นอีกหนึ่งตำนานของหงส์แดงหลังเฝ้าเสาในถิ่นแอนฟิลด์ สิบสี่ ปี ช่วยทีมคว้าแชมป์ดิวิชั่นหนึ่งได้ถึง หก สมัย โดยครั้งสุดท้ายเกิดขึ้นในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ และในปีนั้นเขาก็ช่วยทีมเก็บคลีนชีตได้ถึง สิบสอง นัด โดยสถิติลงเล่นให้กับสโมสรทั้งสิ้น หกร้อยยี่สิบแปด เกมในทุกรายการ อลิสซงเบเกอร์ ยี่สิบสอง นัด สิบสอง คลีนชีต การย้ายเข้ามาของในด่านชาวบราซิเลียนกลายเป็นจิ๊กซอว์สำคัญ ให้กับลิเวอร์พูลเสียประตูยากมากขึ้น โดยมายึดมือหนึ่งแทนลอริส การูอุสโดยในการนี้เจ้าตัวก็ยังคงประสบปัญหาการบาดเจ็บ แต่ก็กลับมาเรียกฟอร์มเก่งได้อีกครั้ง มีส่วนสำคัญช่วยทีมถลิงบัลลังก์แชมป์ได้ในซีซั่นนี้ และหากยังรักษาฟอร์มเก่งได้ในระยะยาว การที่จะเดินตามรอยตำนานอย่างบูสกอเบล่าคงไม่ใช่เรื่องยาก แบ็คขวา บาร์รี่ เวนิสัน ยี่สิบห้า นัด สาม แอสซิสต์ แบ็คขวาชาวอังกฤษย้ายจากซันเดอร์แลนด์มาอยู่กับลิเวอร์พูลในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก และอยู่ในชุดช่วยทีมคว้าแชมป์ลีกครั้งล่าสุด ก่อนที่จะอำลาไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ สามสิบเอ็ด นัด สาม ประตูกับ สิบสอง แอสซิสต์ แม้จะเพิ่งอายุในวัยเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้น แต่เจ้าตัวก็กลายเป็นเพชรเม็ดงามของลิเวอร์พูลที่ฉายแววเด่นขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะการเปิดบอลที่เป็นจุดเด่นของเจ้าตัว จากสถิติที่ทำแล้ว สิบสอง แอสซิสต์ในซีซั่นนี้ ตอกย้ำความสุดยอดของเจ้าหนูรายนี้ได้เป็นอย่างดี กลายเป็นส่วนสำคัญของทีมในเกมรับและเกมรุกในยุคของเจเก้นคล็อปไปเป็นที่เรียบร้อย เซนเตอร์ อาลันเฮนเซน สามสิบเอ็ด นัด เมื่อเข้าสู่ช่วงฤดูกาลสุดท้ายอันยาวนานของดาวเตะเลือดสกอตแลนด์เขาก็ยังคงเป็นส่วนสำคัญให้กับทีมช่วยให้ทีมคว้าแชมป์ลีกในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ก่อนจะยุติอาชีพการค้าแข้งในปีถัดมาหลังอยู่กับทีมยาวนานถึง สิบสาม ฤดูกาล โจโกเมส ยี่สิบเอ็ด นัด เดิมทีเจ้าของตำแหน่งตัวจริงในปากกลางตัวกลางนั้นเป็นของโจเอลมาติปที่ยืนคู่กับเวอร์จิล ฟานไดส์แต่ด้วยความที่ดาวเตะชาวแคเมรูนโดนอาการบาดเจ็บรบกวนอย่างต่อเนื่องทำให้โอกาสส่วนใหญ่ตกเป็นของโกเมสที่ยึดตัวจริงแทนและทำงานได้ไม่เลวเลยทีเดียวในซีซั่นนี้ เกรนเฮนเซน เกรนเฮนเซน สามสิบห้า นัด หนึ่ง ประตู หลังจากแนวรับชาวสวีเดนย้ายจากฟิออเรนติน่ามาร่วมทัพหงส์แดงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า เจ้าตัวก็กลายเป็นกำลังสำคัญพร้อมสามารถคว้าแชมป์ร่วมกับทีมหงส์แดงได้ทันทีก่อนที่จะอำลาทีมไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง เวอร์กิล ฟานไดส์ สามสิบเอ็ด นัด สี่ ประตู ลิเวอร์พูลทุ่มเงินจำนวนมหาศาลถึง เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ให้กับเซาท์แฮมป์ตันเพื่อเป็นค่าตัวของกองหลังชาวดัตช์คนนี้และทำให้เขากลายเป็นเจ้าของสถิติค่าตัวกองหลังที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์ในเวลานั้นอย่างไรก็ตามเขาใช้เวลาไม่นานนักในการปรับตัวเข้ากับทีมใหม่กลายเป็นกุญแจสำคัญไขเกมรับให้แน่นขึ้นทันตา อ่านเกมขาดมากและเล่นลูกกลางอากาศได้อย่างยอดเยี่ยมจนกลายเป็นหนึ่งในกองหลังที่ดีที่สุดในโลกและเป็นส่วนสำคัญพาทีมถลิงบัลลังก์แชมป์ในฤดูกาลนี้ แบ็กซ้าย สตีฟ สตอนตัน ยี่สิบ นัด สาม แอสซิสต์ หลังจากที่แข้งชาวไอริชอยู่กับลิเวอร์พูลอีกครั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด และจากนั้นฤดูกาลถัดมาก็อยู่กับทีมในชุดพาทีมคว้าแชมป์ลีกได้สำเร็จแม้จะได้ลงเล่นเพียงแค่ ยี่สิบ เกมในลีกก็ตาม แอนดรูว์ โรเบอร์สัน ยี่สิบเก้า นัด หนึ่ง ประตู แปด แอสซิสต์ แบ็กจอมบูชาวสกอตแลนด์กลายเป็นหนึ่งในการเซ็นสัญญาที่คุ้มค่าที่สุดของเจอร์เก้นคล็อปหลังคว้าตัวมาจากฮัลซิตี้ด้วยค่าตัวเพียงแค่ แปด ล้านปอนด์ในปี สองพันสิบเจ็ด แต่เจ้าตัวก็พัฒนาฝีเท้าขึ้นมาจนกลายเป็นกำลังสำคัญให้กับทีมไปเป็นที่ดูเลยแล้วพร้อมกับมีทีเด็ดจากการเติมเกมรุกและลูกคอสที่แม่นยำกองกลางสตีฟแม็กมาน สามสิบแปด นัด ห้า ประตูกับ สอง แอสซิสต์ มิดฟิลด์ดีกรีทีมชาติอังกฤษจับคู่ในแดนกลางร่วมกับลอนนี่วีแลนด์ได้อย่างยอดเยี่ยมและได้ลงเล่นครบ สามสิบแปด เกมในลีกก่อนที่จะย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ฟาบิโย ยี่สิบสอง นัด สอง ประตูกับ สอง แอสซิสต์ แม้ดาวเตะชาวแซมบ้าบราซิลจะแทบไม่มีการลงสนามในช่วงแรกที่ย้ายมาจากโมนาโกในปี สองพันสิบแปด แต่หลังจากปรับตัวเข้ากับทีมได้เขาก็ยึดตำแหน่งตัวจริงในแดนกลางได้อย่างสำเร็จ เป็นนักเตะที่ทำหน้าที่ปิดทองหลังพระของทีมลิเวอร์พูลและได้รับเสียงชื่นชมเป็นอย่างมากในฤดูกาลนี้ ลอนนี่วีแลนสามสิบสี่ นัด หนึ่ง ประตูกับ สี่ แอสซิสต์ มิดฟิลด์เลือดไอริชรับใช้ลิเวอร์พูลมานานถึง สิบห้า ปี โดยคว้าแชมป์ดิวิชั่นหนึ่งร่วมกับทีมได้ถึง หก สมัย ก่อนจะอำลาทีมไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ จอร์แดนเฮนสัน ยี่สิบเจ็ด นัด สาม ประตูกับ ห้า แอสซิสต์ ดาวเตะทีมอังกฤษกลายเป็นหัวใจในแดนกลางของลิเวอร์พูลในยุคปัจจุบัน และเป็นผู้เล่นที่มีสถิติลงสนามมากที่สุดให้กับทีมในช่วงทศวรรษนี้ และกลายเป็นแข้งประวัติศาสตร์คนแรกที่จะนำทีมชูถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ สตีฟ นิโคล ยี่สิบสาม นัด หก ประตู สี่ แอสซิสต์ อดีตดาวเตะเลือดวิสกี้เป็นแข้งสารพัดประโยชน์ที่สามารถเล่นได้เกือบทุกตำแหน่งในเกมรับ โดยมีความโดยมีทั้งความแข็งแกร่งและความฟิตที่วิ่งไม่มีหมด โดยอยู่กับทีมลิเวอร์พูลนานถึง สิบสาม ฤดูกาล จอร์จิวาเดดุม สามสิบ นัด สาม ประตู ดาวเตะทีมชาติฮอลแลนด์นะครับกลายเป็นกำลังหลักในแนวรุกของลิเวอร์พูลนับตั้งแต่ย้ายจากนิวคาสเซิลในปี สองพันสิบหก แม้จะไม่ได้ทำประตูเป็นกอบเป็นกำแต่จากการเล่นเขาก็เล่นเข้าระบบของกุนซือชาวเยอรมันเจอร์เก้นคล็อปทำให้นาบีเกต้าหรืออเล็กอ็อกเล็กเชมเลนยังต้องรอโอกาสที่มานั่งสำรองต่อไปก่อน แนวรุก จอห์นบาร์น สามสิบสี่ นัด ยี่สิบสอง ประตูกับ สิบสอง แอสซิสต์ หนึ่งในแข้งระดับตำนานที่ดีที่สุดของสโมสรลิเวอร์พูลคงจะตัดชื่อของจอห์นบาร์นออกไปไม่ได้ โดยปีกซ้ายนิวการอยู่กับทีมถึง สิบ ฤดูกาลพาทีมกวาดแชมป์มามากมาย และเป็นกำลังสำคัญให้กับทีมชุดคว้าแชมป์ลีกครั้งล่าสุดในซีซั่นดังกล่าว โดยเจ้าตัวซัดไปถึง ยี่สิบสอง ประตูในลีก ซาดิโอ มาเน่ ยี่สิบแปด นัด สิบห้า ประตู เจ็ด แอสซิสต์ หลังจากดาวยิงชาวเซเนกัลโชว์ผลงานนี้อย่างยอดเยี่ยมกับเซาแธมป์ตัน จนถูกลิเวอร์พูลคว้าตัวไปร่วมทีมในปี สองพันสิบหก ด้วยค่าตัว สามสิบสี่ ล้านปอนด์ ก่อนจะกลายมาเป็นกำลังสำคัญอันดับต้นๆในยุคของเจอร์เก้นคล็อป โดยในซีซั่นนี้ดาวเตะวัย ยี่สิบแปด ปีก็ยังคงรักษาฟอร์มเก่งได้อย่างต่อเนื่องจากซีซั่นที่แล้ว โดยณตอนนี้ก็ซัดไปแล้ว สิบห้า ประตู ปีเตอร์เบียสลีย์ ยี่สิบเก้า นัด สิบ ประตูกับ เก้า แอสซิสต์ อีกหนึ่งดาวยิงระดับตำนานของลิเวอร์พูลเป็นส่วนสำคัญในแนวรุกประสานงานร่วมกับจอห์นบาร์นได้อย่างลงตัวสุดๆในยุคนั้นเลยนะครับ โรเบโต เฟอร์มิโน สามสิบเอ็ด นัด แปด ประตู เจ็ด แอสซิสต์ แม้จะไม่ได้ยิงประตูถล่มทลายนะครับตามแบบฉบับของกองหน้า แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าเจ้าตัวเป็นแข้งที่มีความสำคัญต่อแผนการของเจอร์เก้นคล็อปอย่างมากที่สามารถให้ประโยชน์กับเพื่อนร่วมทีม รวมทั้งการผลิตสกอร์ได้เป็นอย่างดี เอียนรัช สามสิบหก นัด สิบแปด ประตู เจ็ด แอสซิสต์ สุดยอดดาวยิงระดับพระกาฬของลิเวอร์พูลตัวจริงก็คงเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากดาวยิงชาวเวลยังคงเป็นแข้งที่ทำประตูสูงสุดตลอดกาลของหงส์แดง และจนถึงปัจจุบันก็ยังไม่มีใครสามารถทำลายสถิตินี้ลงได้ และก็ตอกย้ำความเป็นสุดยอดนักเตะในยุคนั้นได้เป็นอย่างดี โมเมซาลาห์ ยี่สิบเจ็ด นัด สิบเจ็ด ประตูกับ เจ็ด แอสซิสต์ ปีกชาวอียิปต์กลับมาแจ้งเกิดในพรีเมียร์ลีกครั้งกับลิเวอร์พูลหลังเคยล้มเหลวมาแล้วกับเชลซีในตอนแรกแม้ในช่วงฤดูกาลนี้ผลงานของบังโมจะโดนวิพากษ์วิจารณ์ว่า drop ลงไปกว่าเดิมแต่เขาก็ยังคงเป็นส่วนสำคัญของหงส์แดงที่ขาดไปไม่ได้จากการเป็นดาวซัลโวประจำทีมอยู่ณตอนนี้นะครับ นี่คือเทียบผลงานแข้งลิเวอร์พูลชุดแชมป์ เก้าสิบ นะครับกับชุดปัจจุบันนะฮะ
Your stories, they come from the heart. Glue me together and tear me apart. Your stories, they come from the heart. Glue me together and tear me apart.